เอ้าประธานพลอยเชิญนั่งก่อนครับ
ขอโทษนะคะ ฉันมาสายเลยอะ
ไม่เป็นไรครับผมก็เพิ่งมาถึงครับ
คุณยังใช้มือถือรุ่นเก่าๆแบบนี้อยู่เหรอคะ คุณดูของฉันสิ iPhone รุ่นใหม่ พรุ่งนี้ฉันให้คุณฟรีเครื่องหนึ่งเอาไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับมือถือผมมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมใช้จนชินแล้วครับ
คุณนี่จริงๆเลย คุณอะต้องเลียนแบบฉันบ้าง ออกไปข้างนอกอะจะได้ไม่ขายขี้หน้าคนอื่น
ท่านประธานคะพวกพนักงานทวงเงินเราแล้วค่ะ พวกเขาบอกว่าใกล้ปีใหม่แล้วรีบโอนเงินเดือนให้เขาด้วยค่ะ
นี่ เธอไม่เห็นหรอว่าฉันกำลังคุยธุระอยู่ เร่งอะไรนักหนาเนี่ย จะไปไหนก็ไปเลยไป ขอโทษนะคะ เราคุยกันต่อดีกว่าค่ะ
นี่คุณมิ้นเราจ่ายโบนัสกับคอมมิชชั่นพนักงานหรือยัง
เราเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามที่วางไว้ คนที่ไม่ได้กลับบ้านเราจะให้เงินเดือนเพิ่มสองหมื่นค่ะ
ดีแล้วแหละปีเนี้ยเป็นปีที่ลำบากมากเลยนะเราอย่าเอาเปรียบพนักงานนะเมื่อกี้เราจะคุยอะไรกันต่อนะครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เรามาคุยเรื่องเซ็นสัญญากันต่อดีกว่าค่ะ
อ๋อเรื่องสัญญาพอดีว่าสองวันเนี้ยงานผมยุ่งมากนะครับเดี๋ยวเอาไว้เรามาคุยกันวันอื่นนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะท่านประธาน
ท่านประธานคะฉันคำนวณดูแล้วว่าโครงการนี้ได้กำไรตั้งห้าสิบล้าน ทำไมท่านประธานถึงยกเลิกอะคะ
ถึงจะได้กำไรมากกว่านี้ผมก็ไม่เต็มใจร่วมงานกับคนแบบนี้หรอกครับ